สงกรานต์สงกรานต์สนุกสนานชื่นบานทั่วไทย สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ ทุกคนขอให้สงกรานต์นี้นะคะ ทุกคนก็มีความสุขมากๆค่ะ ห่างไกลจากโควิดนะคะแล้วก็ขอให้เงินทองไหลมาเทมาค่ะ ถ้าสมมติใครที่ไม่อยากไปเล่นสงกรานต์ที่ไหนก็กลับไปไหว้พระประจำบ้านนะคะ ก็คือคุณพ่อคุณแม่นะคะ ขอพรท่านแล้วก็หลังจากนั้นเรามาสู้โควิดด้วยกันค่ะ
ครับผมสงกรานต์นี้ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆกับเทศกาลนี้นะครับเล่นอย่างระมัดระวังแล้วก็เล่นกับเพื่อนๆนะครับผมอย่าไปมีเรื่องมีราวอย่ามึนเมานะครับตอนเล่นนะครับแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ Happy SongKran Day
สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับผมวันสงกรานต์นี้ก็อยากจะขอให้ทุกคนรักษาความปลอดภัยด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็จะไม่ปลอดภัยจากโรคโควิด -19 ก็งดการเล่นน้ำไปก่อน แล้วก็กลับบ้านไปหาญาติผู้ใหญ่ไปไหว้ท่านเจอท่านอย่างห่างๆอย่างห่วงๆนะครับผมเป็นการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมไทยไว้ แล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับผมกับปีใหม่ไทยนี้ครับ
สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ ค่ะสงกรานต์ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ เดินทางไปไหนก็ขับขี่รถอย่างระมัดระวังนะคะ
ค่ะแล้วก็อย่าลืมดูแลใส่ใจเรื่องสุขอนามัยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็มีโควิด -19 นะคะ ก็ขอให้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน
ก็ยังไงก็ขอให้เป็นปีใหม่ไทยที่ดีสำหรับทุกคนนะคะ
สวัสดีครับ โดมจารุวัฒน์ครับ สงกรานต์ปีนี้นะครับก็อาจจะเป็นสงกรานต์ที่ไม่เหมือนกับทุกปีที่ผ่านมานะครับ ก็อย่าลืมดูแลตัวเองเยอะๆนะครับ แล้วก็เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะครับ กลับบ้านก็ขับรถกันอย่างปลอดภัยนะครับ แล้วก็ดูแลระยะห่างนะครับ ความสะอาดกันด้วยนะครับ เพื่อป้องกันการแพร่โรคนะครับ ยังไงขอให้มีความสุขมากๆนะครับในสงกรานต์ปีนี้นะครับ สวัสดีปีใหม่ไทยครับ
สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ สุขสันต์วันสงกรานต์ทุกคนด้วยนะครับ ใครที่กลับบ้านก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ เดินทางโดยปลอดภัยนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขในวันหยุดนี้ครับ
ก็เดินทางไปไหนมาไหนก็อย่าลืมสวมแมสกันทุกครั้งนะครับและอย่าลืมล้างมือให้สะอาดทุกครั้งนะครับผมก็เที่ยวให้สนุกนะครับ
สุขสันต์ปีใหม่ไทยครับ บ๊ายบายครับ
Happy SongKran Day นะคะ วันสงกรานต์แล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ เมาไม่ขับนะ แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะคะ รอดพ้นจากเชื้อโรคต่างๆโควิด -19 นะคะ
ก็อยากให้ทุกคนก็เล่นน้ำอย่างระมัดระวังแล้วกันครับ ปีนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าออกไปไม่ได้จริงๆ ก็อย่าฝืนออกไป เพราะว่ามันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยจบช้าลงไปเรื่อยๆนะครับผมก็ดูแลตัวเองดีๆครับสำหรับปีนี้ครับ
สวัสดีค่ะทุกคนมัจฉานะคะสำหรับสงกรานต์ปีนี้ฉันก็อยากจะอวยพรให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ เรื่องสงกรานต์ก็เล่นระมัดระวังตัวกันด้วยนะคะ เรื่องโควิด -19 แต่ก็อยากจะ wish ให้ทุกคนมีความสุขกับ holiday สงกรานต์นี้ แล้วก็ sending a lot of love to you ค่ะ
สงกรานต์ปีนี้นะครับปีใหม่ไทยก็อยากจะให้ทุกคนยังต้องรักษาระยะห่างดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีมากๆนะครับผมพกเจลแอลกอฮอล์หรือว่าหน้ากากอนามัยไปทุกที่ที่จำเป็นต้องออกไปข้างนอกหรือว่าไปในพื้นที่เสี่ยงนะครับผมก็ควรระมัดระวังแล้วก็อยากจะให้ทุกคนแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยทุกๆคนนะครับ
ค่ะสำหรับวันสงกรานต์นี้นะคะมุกก็ขอให้ทุกๆคนไปเที่ยวอย่างมีความสุขนะคะช่วงนี้สถานการณ์โควิดก็ขอให้ทุกคนปรับเปลี่ยนการเที่ยวของตัวเองเป็นกลับบ้านไปเจอครอบครัวไปเจอพ่อแม่ไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ก็เที่ยวง่ายๆสบายๆก็ถือว่าเป็นการปรับตัวเข้ากับสถานการณ์แล้วก็ขับขี่ปลอดภัยเมาไม่ขับนะคะสวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ
สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับปีนี้ก็อยากจะให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะครับให้แข็งแรงนะฮะแล้วก็สู้ๆกับทุกอย่างนะครับผมแล้วก็เวลาไปไหนมาไหนก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ happy วันสงกรานต์นะครับก็อยากจะให้ทุกคนมีความสุขมากๆก้าวเข้าสู่ปีใหม่ไทยนะครับแล้วก็นี่แหละเจ้านายจูเน่ฝากมาบอกว่ามีปีที่ happy happy ฮะ
ค่ะไปไหนก็เดินทางปลอดภัยนะคะบ๊ายบาย